มาครับมาครับมามาดู compare กันวันนี้เป็นเรื่องของไมโครโฟน compact size ไมค์ลอยที่เล็กที่สุดเล็กกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเรื่องของการ compare หรือเปรียบเทียบไมโครโฟนไร้สายหรือ wireless microphone ที่เป็นในรูปแบบของ
อืม ครับ
compact size หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นไมค์ลอยที่เล็กที่สุดเลยก็ว่าได้
พกพาง่ายเนาะ
พกพาก็ง่ายไซส์ก็เล็กถามว่าทำไมถึงพูดว่าเล็กที่สุดเหรอเพราะว่านี่คือไมค์ลอยรูปแบบที่เป็น compact compact มากๆ compact ในส่วนไหน compact ในส่วนของ receiver
อือฮึ
receiver ที่เราเคยเห็นกันหรือ receiver หมายความว่ากล่องรับสัญญาณไมโครโฟนมันต้องเป็นกล่องใช่ไหม
เป็นกล่องกล่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะ
เออ ขนาด หนึ่ง ยู half rack บ้างนะครับครึ่ง
อ่า
rack บ้างอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
และมันจะต้องเสียบปลั๊กไฟ
อืม
แต่คราวเนี้ย
อ่า
เราหยิบมาให้ละนะครับสองโมเดลเนี้ย
ครับ
ดูสิ receiver ตัวแค่นี้เองเห็นไหม
แค่นี้เองจริงนะฮะ
เออแค่นี้แหละจริงๆแล้วก็ไม่ต้องใช้ปลั๊กไฟด้วยเป็นไงฮะเริ่มมีไอเดียหรือยังว่าจะจัดไว้สักชุดไว้ใช้ปีใหม่จะไปบ้านเพื่อนจะไปสังสรรค์ที่โรงแรม
เล็กมาก ครับ นะ
หรือว่าภัตตาคารอะไรอย่างเงี้ย มีไมค์ส่วนตัวไว้ก็ดีนะท่านผู้ชมนะ
หยิบใส่กระเป๋าไปง่ายๆนะ
เออปลอดภัยสะอาดนะ
ครับผม
เออทีนี้สองโมเดลที่เอามาในวันนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
อ่ะ เริ่มจากของด้านของพี่เทพนะฮะอันนี้ก็คือ
อ่ะ เออเออ
SOUNDVISION ดี ดับเบิลยู ทู Go ครับผม
อ่าฝั่งผมนะนี่
อ่า
JBL Party Box Wireless ใหม่ท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้คือมาแบบไม่มีเตรียมนะพี่เทพเรียกมาให้ช่วยรีวิวนะท่านผู้ชม
ครับผมอือฮึ
ทีนี้ ถ้าบอกว่าให้ท่านผู้ชมจะต้องเลือกใช่ไหมเราก็ต้องแบบเล่าสเปคเนื้อหาให้เกิดการ compare กันใช่ไหม
สักหน่อยครับผม
เอาเป็นข้อๆเข้าใจง่ายๆไปแล้วกัน
เอาเริ่มจากข้อที่หนึ่งเลยละกันนะฮะ
อะไรพี่
ก็คืออุปกรณ์ที่ให้มาในหนึ่งชุดเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ในส่วนของพี่เทพนะเนี่ยที่เห็นเลยนะก็จะเป็นไมค์สองตัวแบบนี้ท่านผู้ชม
อืม
ไมค์มือถือคู่นะแบบนี้เลย
คือในหนึ่งชุดได้ไหมสองตัว
นะครับ ได้ไมค์สองตัวไมค์คู่นะฮะ
อ่าอ่า ครับผม
แล้วก็ receiver หนึ่งตัว receiver เขาจะหน้าตาแบบนี้ท่านผู้ชมนะฮะก็จะมีหนวด
ครับ อืม
หนวดกุ้งนะฮะ หรือว่าเสาอากาศนะ <laughs> น่ารักน่ารักนะเสาอากาศอ่าเพื่อเพิ่มระยะการรับส่งนะฮะ
เพิ่มระยะ อืม
แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบแจ็คไว้ไปเสียบกับตู้ลำโพงที่มีแอมป์นะฮะ หรือว่าเป็นมิกเซอร์เสียบใช้งานได้เลยเป็นแบบ plug and play นะ ยังไม่หมดยังไม่หมดของพี่เทพ
อืม
นี่มีกระเป๋าแบบนี้ด้วยนะ กระเป๋าแบบนี้ด้วย
อ๋อ
นะครับ เออ หิ้วไปใช้งานได้เลย
กระเป๋า กระเป๋าใส่ของ
ถูกต้องครับ เออ ในนี้ก็จะมีนี่ด้วยนะท่านผู้ชม นี่แบตเตอรี่
ทันไหมรอช่างภาพด้วยมีแบตเตอรี่ให้คือมีฐานให้
ช่าง นี่มีแบตเตอรี่นะฮะ มีแบตเตอรี่หรือมีฐานเนี่ยสี่ก้อนนะ
อ่าอ่าอ่า
นะครับ แล้วก็จะมี เช้าสัญญาณ
สายครับผม
สายนะ
โอ้ยตาย
นะครับ
ไม่ได้แกะมาเป็นของใหม่
มันเป็นของใหม่นะยังไม่ได้จ่ายตังค์
เดี๋ยวหาภาพ หาภาพประกอบหน่อยได้ไหมเออ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์ SOUNDVISION นะครับ อันนี้ก็คือสายชาร์จนั่นแหละ
โอเคโอเค ครบยัง
ครบละของพี่เทพครบละ
ฝั่งพี่ตาลบ้างก็คือเจ้า Party Box Wireless Mic มันก็จะได้ไมค์มา สอง ชุดเหมือนกันนะ
ครับ
นี่เลยนี่เลยพยายามตั้งให้ดู
อืม
ซึ่งตั้งก็ได้อ่ะนอนก็ดี แล้วมีตัวกันกลิ้งอ่ะกันกลิ้งอ่ะกันกลิ้งกันกลิ้งเออเขาท่าดีเหมือนกันนะ
อืม อืม
แล้วก็ receiver ตัวเล็กๆ แค่นี้แหละท่านผู้ชม ไม่ได้มีสายหรือมีเสาออกมาเหมือนทาง SoundVision ดี ดับเบิลยู ทู Go เขานะ
อืม
หน้าตาแบบนี้เห็นชัดไหมฮะ ซึ่งนอกจากนี้จะมีอะไรบ้างในกล่องที่ผมแกะดูเนี่ย มันก็จะมีจำพวกของสายสัญญาณที่ให้มาใช่ป่ะ สายสัญญาณหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวนะ
อ๋อ
ผมดึงให้ดู แล้วก็มีพวกคู่มือเนี่ย Quick Start Guide นะฮะแต่ทีนี้เนี่ย
อ๋อ เครื่องมือ
ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่ากล่องเนี่ย เฮ้ย มันไม่ได้มีแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น soft case หรอ ที่เอาไว้เอาไว้เก็บ
อะฮะ
เอาไว้เก็บไมโครโฟนเหมือนทาง ดี ดับเบิลยู ทู Go เขานะครับ
ครับครับ
ซึ่งอันนี้จะเป็นกล่องกระดาษ
อือฮึ
ก็ไม่ว่ากันก็แตกต่างกัน อันนั้นก็คือดีนะต้องบอกว่าเป็นข้อดีนะ
อืม อาๆ
เออ ในชุดก็ประมาณนี้แหละ
ครับ เรื่องต่อมาครับผมเป็นเรื่องของคลื่นความถี่ครับผม
ครับ อ่าได้ได้
อ่า SoundVision ดี ดับเบิลยู ทู Go เนี่ยทำงานย่าน ยู เอช เอฟ ครับผม
เอาเป็นย่าน U
อ่าฮะ
ถ้าเป็น JBL Party Box Wireless Mic เนี่ยนะ ตัวนี้เป็นคลื่น Wireless สองจุดสี่ นะ
อืม
อ่า แตกต่างกันนะ
ครับผม
ทีนี้พอพูดถึงความถี่ปั๊บเนี่ย มันต้องพูดเรื่องอะไรต่อ
อืม
เรื่องระยะการทำงานเลยหรือเปล่า
อ่า ในส่วนต่อไปเนี่ยของพี่เทพจะมีเพิ่มเข้ามาก็คือในส่วนของ Channel
อ๋อได้ได้ได้
ครับอ่า
อืม
Channel ตัวนี้ให้มามากถึง แปดสิบสาม Channel ครับ
โอ้เยอะ
อ่า
เยอะนะฮะ
ตัวนี้
ของ JBL Party Box Wireless Mic เนี่ย ผมดูจากสเปคคร่าวๆนะ ผมยังไม่เห็น Channel ที่เขาบอกมานะว่าตัวนี้มีกี่ Channel เพียงแต่ว่าเขาออกแบบมาให้ใช้กับในชุดได้เป็นอย่างดีไม่มีปัญหา
แบบลงตัวเลย
เออนะครับถ้ามีสเปคมาเพิ่มก็จะระบุไว้ให้ครับ
ครับผมอ่ะ พอพูดถึงความถี่หรือว่าจำนวนช่องแล้วนะฮะท่านผู้ชมต่อไปก็คือระยะการใช้งาน
อืม อ่า
เป็นยังไงบ้างนะฮะในส่วนของ
ครับผม
SoundVision ดี ดับเบิลยู ทู Go ก็ up to นะ ระยะที่มองเห็นด้วยสายตาเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เมตรครับท่านผู้ชม
ครับผมในฝั่งของ JBL Party Box Wireless Mic เนี่ย สเปคเขาระบุไว้ว่าระยะทำการอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะฮะ ท่านผู้ชมเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์เพราะว่าอะไร
อืม
เพราะปกติแล้วถ้าเกิดบอกว่าไมค์ลอยที่ใช้ความถี่ สองจุดสี่ เนี่ยนะครับขึ้น Wi-Fi ว่างั้นเถอะนะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะระยะก็แค่ สิบ เมตร
อืม
โมเดลเก่าก็ สิบ เมตรอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากส่วนมาก
นะ แต่คราวนี้เขาให้ถึง สามสิบ เมตรเลยนะ แสดงว่ามีการพัฒนามา
ครับ
อันนี้เป็น วี ทู แล้วเป็นรุ่นที่สองละ
เรียกว่าอัปเกรดมาใหม่
ครับ
ในส่วนของแบตเตอรี่บ้าง อ่า
อ๋อได้ได้ได้
SoundVision ดี ดับเบิลยู ทู Go นะฮะในส่วนของ
อ่า
Receiver เนี่ยก็
ตัวรับ
up to ประมาณ ห้า ชั่วโมง
ใช้งานได้ ห้า ชั่วโมง
ถูกต้องครับ
ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง
ถูกต้องในส่วนของ
อ่า ประมาณนะ
อ่า ตัว Transmitter หรือว่าตัวไมค์เนี่ยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับถ่านด้วยนะครับ
อืม
เป็นถ่านอัลคาไลน์ก็ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง
คือเป็นถ่าน สอง เอ ใช่ไหม
ถูกต้องครับผมอยู่ในนี้ครับผมอ่า
อ่า มันขึ้นอยู่กับแบตที่ใช้ถ่านที่ใช้เป็น alkaline หรือเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนหรือนิกเกิลไฮไดรด์ก็แล้วแต่สเปคที่เขาให้มา
ครับ อ่า ครับผม ครับผม
ขึ้นอยู่กับถ่านที่เราใส่เข้าไป
อือฮึ
ทีนี้ในฝั่งของ เจ บี แอล เนี่ยท่านผู้ชม ท่านอาจจะสงสัยนะตอนที่เป็น unbox ข้อแรกใช่ป่ะเฮ้ยทำไม
อืม
SoundVision ก็แถมฐานมาให้ด้วยทาง
อ่าใช่ครับ
เจบี แอลไม่แถม เพราะว่าต้องบอกว่า เจ บี แอล เนี่ยเขาทำเป็นแบตเตอรี่ built in มาในตัวไมโครโฟน transmit เลยนะ
อือฮึ
ใช้แล้วก็ชาร์จตรงตูดเนี่ยชาร์จตรงตูดพอมองเห็นไหมคือเป็นแบตเตอรี่ built in มาซึ่งสเปคเขาก็ไม่ได้บอกผมนะ บอกว่าใช้แบตเตอรี่ความจุเท่าไหร่กี่มิลลิแอมแต่เขาบอกว่าอย่างนี้ นี่ในรูปของไมโครโฟนเห็นไหม
อือฮึ
ยี่สิบ H โอ้
โอ้
twenty hour นะ เออ
โอ้โห
ถ้า ยี่สิบห้า นี่จะเป็นวงของอันนี้แล้วพี่แหลมนะ twenty-five hour
อ่าใช่ ใช่ครับใช่ครับ อันนี้แค่ยี่สิบพอ
ยี่สิบ นี่คือเยอะแล้วนะท่านผู้ชม
<laughs> เยอะเยอะเยอะ
และนี่นี่นี่และนี่ข้างๆข้างล่างล่างเห็นไหมตัวเล็กๆก็คือตัวนี้ receiver สิบสอง
ตัว receiver ใช่ไหม
H
โอ้
twelve hour สิบสอง ชั่วโมง
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแล้วมันยังมีหมายเหตุด้วยนะ
การ
ในการเนี่ยนี่นี่ถ้าเราเขาบอกว่าถ้าชาร์จ สิบ นาทีใช้ได้ถึง สอง ชั่วโมง แต่เขาก็ไม่ได้บอกผมมานะ บอกว่าไอการชาร์จ สิบ นาทีใช้ได้ สอง ชั่วโมงอ่ะเป็นการชาร์จอะไร
อืม
ระหว่างเครื่องรับ receiver หรือตัวส่ง หรือทั้งคู่เออผมตีความว่าทั้งคู่นะ
ครับครับครับ ครับ
ชาร์จ สิบ นาทีใช้ได้ สอง ชั่วโมงเลยนะ
อืม
อันนี้ขอขิงหน่อย
<laughs> โอเค
นะ
อ้าว ต่อไปนะฮะ เขาขิงเราแล้วท่านผู้ชม
<laughs>
SoundVision บอกว่าต่อไปเนี่ยบอกว่าข้อนี้ฟังก์ชันพิเศษ
ครับ อะไรล่ะ
อ่า ส่วน SoundVision ดี ดับเบิลยู ทู โก เนี่ยมีฟังก์ชันพิเศษก็คือ built in
อืม
digital เหมือน Digital Echo อะ
เป็นเอฟเฟกต์
เป็นเอฟเฟกต์
อ่า
ให้ถึงห้า
อ่า
รูปแบบเสียงท่านผู้ชม
ครับผม
อ้าว ไปงานไหนไปหาลำโพงที่ไม่มี Echo ใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่า เปิด Echo ในนี้
อ่า
ร้องเพลงได้เลย
ก็สะดวก
โอ้แม่ยกถูกใจแน่นอน ข้อนี้อ่ะของคุณมีอะไรบ้างฟังก์ชันพิเศษ
คือคือต้องบอกว่าในฝั่งของ เจ บี แอล Party Box Wireless Mic ไม่มีเอฟเฟกต์ built in มานะ เพราะเขาออกแบบมาให้เป็นแบบไมค์ลอยซื่อๆ
อ่าอ่า อ
นะ <laughs> พูดภาษาอีสานได้ไหม
ืม ซื่อๆใส
อ่าต้องบอกว่า คือเขาชื่อเขาบอกอยู่แล้ว Party Box Wireless Mic เขาให้ไปใช้เอฟเฟกต์ที่
ๆอ๋อ
Party Box
อ๋อ Party Box ผมบอกว่าเอฟเฟกต์เพราะนะ
โอ้ เอฟเฟกต์เยอะด้วย เอฟเฟกต์เพราะด้วย Echo เอย Reverb เอยท่านผู้ชม
ใช่ใช่เอฟเฟกต์เพราะ ครับผม
นะ ก็แตกต่างกันบ้าง
อืม ข้อสุดท้ายก่อนที่ไปทดลองทดสอบท่านผู้ชมมาดูในส่วนของราคากันบ้าง
กับ ราคาเหรออืมอืมอืม
อ่า ในส่วนของราคานะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยพิเศษมากๆนะครับในส่วนของราคายืนราคาตั้ง
อืม ครับ โอ้โหตายแล้ว
หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ราคาพิเศษนะฮะ special วันนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท รวมภาษีรวมจัดส่งเรียบร้อยครับ
อืมสำหรับ เจ บี แอล Party Box Wireless ใหม่นะท่านผู้ชมนะ
ครับ
ราคาเปิด แปดพัน นะ
อืม
ตอนนี้มีโปรนะ
ครับ
เหลืออยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสิบเอ็ด บาท
อืม
มีสิบเอ็ด บาทด้วยนะ
ครับผม
<laughs> แอบแอบคำนิดนึงท่านผู้ชม
โอเค
ก็ลดลงมาเยอะครับ
ครับผม นี่ก็คือเป็นข้อมูลทั้งสองรุ่นนะ ท่านผู้ชมก็มา compare กันนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองทดสอบคุณภาพเสียงว่าทั้งสองรุ่นนะฮะ ท่านผู้ชมจะชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษ สาม สอง หนึ่ง ขอบใจเธอที่ฉันได้เริ่มต้นใหม่ มองท้องฟ้าดูสดใสอย่างเดิมอีกครั้ง
ขอบใจนะกับความรักที่มอบให้กัน มอบความรักสุดท้ายของฉันให้เธอเพียงผู้เดียว
ขอบใจเธอที่ฉันได้เริ่มต้นใหม่ มองท้องฟ้าดูสดใส อย่างเดิมอีกครั้ง
ขอบใจนะกับความรักที่มอบให้กัน มอบความรักสุดท้ายของฉันให้เธอเพียงผู้เดียว
และนี่ก็คือคุณภาพเสียงนะครับของไมโครโฟน Compact Size ทั้งสองโมเดลที่ผมและพี่เทพนำมา compare หรือเปรียบเทียบให้ชมกันในวันนี้ท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ทีนี้มีคำถามว่าท่านผู้ชมมีตัวเลือกในใจแล้วหรือยัง
อือฮึ
ถ้าจะให้เราสองคนให้ทัศนะนะฮะ
ครับ
นะฮะสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะแมตช์นี้นะฮะไม่ใช่ละ
คู่นี้ อ่าแมตช์นี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่า
<chuckles>
มันมีความแตกต่างกัน
ครับ
คือในฝั่งของพี่เทพเนี่ย
อา
สเปคเนี่ยค่อนข้างแบบสเปคดีเลย
สเปกดี
โอ้โหแบบสาวๆแบบรุ่นๆเลยนะเปรียบเทียบเป็นสาวๆนะ
อือฮึๆครับ
คือสเปคดีไฟแรงนะ
มาแบบรถสปอร์ตเลย
ดูดีมีเคสด้วยนะ
อาใช่ครับ
คือใช้งานง่ายท่านผู้ชม
ครับ
เป็นไมโครโฟนย่าน U มีเอฟเฟกต์ให้
อืม ช่อง channel ก็เยอะ
และ ช่อง channel เยอะมีหน้าจอนะจริงๆพี่เทพไม่ได้เล่าให้ฟังมีหน้าจอที่เป็นหน้าจอแสดงผลแบบสีที
อา แบบที
เอฟ ที
เอฟ ที ถูกต้องครับผม
นะ ทั้งตัวส่งและตัวรับ
ครับ
นี่คือไฮไลท์หรือจุดเด่นของเขาที่สำคัญคือเขามีสีให้เลือกถึงห้าสีมณีห้าแสง
ถูกต้องครับผม
โอ้โหคือสีมีเยอะมากอะเดี๋ยวใส่ footage ให้ดู
ใช่ ครับผม
ทีนี้มันก็ทำให้เรามีตัวเลือกที่มากขึ้นหรือมีอิสระในการใช้งานที่มากขึ้น
ถูกต้องครับ
ใครชอบสีสันไลฟ์สไตล์ใครเป็นแบบไหนก็เลือกได้เลย
อือฮึ ครับ
นะฮะทีนี้ในฝั่งของ เจ บี แอล เนี่ย อาจจะมองว่าเอ้ยภาพรวมเราดูแล้วแบบสเปคมันอาจจะดูแบบด้อยกว่าเขา สักเล็กน้อยหรือเปล่า
ครับ
นะฮะแต่ผมจะบอกตรงนี้เลยนะต้องบอกว่า เจ บี แอล เนี่ย คือในเรื่องของ แบรนด์ เขาแข็งมากท่านผู้ชมใช่ไหม
แบรนด์ ใช่ ใช่ครับผม
แบรนด์ loyalty เลยนะฮะ
อือฮึ
นะคือแข็งมากคือใครที่ชื่นชอบ เจ บี แอล บางทียังไม่ต้องทดสอบเลยเขาก็จัดเลย
อื้อฮือ
นะ
แข็งจริงนะ
ไม่ใช่นะเป็นความ
อ๋อ ไม่ใช่
strong หรือความแข็งแกร่งของทางแบรนด์เจบีแอลเขา
ของแบรนด์ ของแบรนด์
และอย่างในส่วนของเรื่องของวัสดุในการออกแบบท่านผู้ชมชิ้นงานของ เจ บี แอล ลองดูแบบใกล้ๆชัดๆนะเขาได้รางวัล
อือฮึ
Red Dot Award หรือว่า ไอ เอฟ Award นะครับ
การออกแบบนะที่ได้ได้รับรางวัล
นะครับ ใช่นะครับทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและสวยงามท่านผู้ชม
ครับ
และอย่างที่บอกไปเขาออกแบบมาให้ compatible with กับ Party Box Model
อืม
ใช้ควบคู่กับลำโพง Party Box นะ
ครับ
โอ้โห ออกทะเลเลยทีนี้เสียงเตลิดเปิดเปิงเลย
ก็คือเสียงแมตช์กันมาก
แมชกันมากนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆด้วย
อาจจะมีคำถามว่าเอาไปใช้กับ อ่า แบรนด์อื่นได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย
ใช้ได้นะผู้ชมเอาไปเสียบกับมิกเซอร์ก็ได้
อืม
ไปเสียบกับลำโพงที่เป็น Active ก็ได้
ครับครับผม
นะครับได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ
สะดวกมากๆ เพราะว่าเขาก็ขายแยกด้วยนะครับ
อืม
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ครับผม ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ แน่นอนว่าสำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ย สามารถมาทดสอบทดลองได้ด้วยตัวท่านเองนะ ที่ช็อปหน้าร้านนะ
ครับผม
หรือในเบื้องต้นก็เข้ามาเยี่ยมชมรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของเรานะครับ พูดคุยกับทีมงานขายก็ได้
ได้ครับผม
เออมีสีอะไรเหลือบ้างตัวนี้มีของไหมอ่าจะเอากี่ชุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา อะไรอย่างงี้ ครับผมใช่ ครับผมครับ
จะออกใบเสนอราคาอะไรก็ว่ากันไปท่านผู้ชมนะครับ
ได้หมดเลยครับ
และแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานด้วย เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า เน้นย้ำกันทุกครั้งก่อนจากกันว่า ซื้อเครื่องเสียงดีๆ ได้ความรู้สึกดีๆ มีที่นี่ที่เดียวที่ ซาวดีดีดอทช็อปครับ
ซาวดีดีดอทช็อป
เย้